วันนี้คุณทำงานหนักเหมือนเดิม บางทีหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่พอสิ้นเดือนเปิดบัญชีดู ทำไมรู้สึกว่าเงินมันไม่พอใช้เหมือนที่คิดไว้เลย และทุกครั้งที่มีข่าว ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ รัฐบาลเตรียมปรับค่าแรง หลายคนดีใจกันล่วงหน้า คิดในใจว่าคราวนี้แหละชีวิตน่าจะดีขึ้นสักที แต่จริงเหรอ ลองตั้งคำถามกันตรงๆ แบบไม่โลกสวยนะครับ ขึ้นค่าแรงเท่ากับรวยขึ้น มันจริงหรือเป็นแค่สิ่งที่ถูกปลูกฝัง เพราะทุกครั้งที่ประกาศว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ คุณสังเกตไหมว่า ยังไม่ทันได้เงินเพิ่มสักบาท ราคาของกินของใช้ค่าครองชีพ มันขยับดักหน้าไปก่อนแล้วเสมอ สุดท้าย ค่าแรงคุณอาจจะเพิ่มขึ้น 5%แต่ค่าครองชีพพุ่งไป 10%คุณได้เงินเดือนเพิ่ม แต่กำลังซื้อคุณกลับลดลง คุณทำงานหนักขึ้น แต่รู้สึกจนเหมือนเดิม หรือหนักกว่านั้นคือ ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ไปไหนเลย เบื้องหลังเรื่องนี้ในเศรษฐศาสตร์มีชื่อเรียกเท่ๆว่า Wage Price Spiral แปลตรงๆ คือวงจรค่าแรงราคาที่หมุนไล่กันไม่รู้จบ เวลาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ต้นทุนของธุรกิจเพิ่มทันที โรงงานต้องจ่ายค่าแรงมากขึ้น ร้านอาหารต้องจ่ายพนักงานมากขึ้น ห้างร้านสะดวกซื้อโรงงานผลิตของทุกคนต้นทุนเพิ่ม เขาเลยทำอะไรล่ะ ก็เอาต้นทุนที่เพิ่ม โยนไปให้ผู้บริโภคสิ ด้วยการขึ้นราคา ลดปริมาณ ลดคุณภาพ พูดง่ายๆ คือ ค่าแรงคุณขึ้นรอบเดียว แต่ราคาสินค้าโดนขึ้นยกแผง แล้วใครได้ประโยชน์จริง ๆ จากเกมนี้ แรงงานเหรอ ที่ได้เงินเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ต้องจ่ายค่าครองชีพแพงกว่าเดิม ธุรกิจเหรอ บางรายขึ้นราคาทัน ปรับตัวทัน แต่บางรายต้นทุนบาน รายได้ไม่ทัน ปิดกิจการไปก็มี แล้วใครที่ได้แน่ ๆ แทบทุกครั้งคำตอบคือ รัฐครับ เพราะอะไร เพราะฐานเงินในระบบมันใหญ่ขึ้น ตัวเลขเงินเดือนคุณสูงขึ้น ยอดขายรวมของธุรกิจในระบบเป็นตัวเลขที่ใหญ่ขึ้น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีนิติบุคคล ภาษีเงินได้ ทั้งหมดถูกเก็บบนตัวเลขที่ใหญ่ขึ้น สุดท้าย รัฐเก็บภาษีได้มากขึ้น ในขณะที่คนทำงานส่วนใหญ่ยังใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกินเหมือนเดิม ประเด็นคือ การขึ้นค่าแรงไม่ใช่เรื่องไม่ดี แต่มันไม่พอ และถ้าคุณหลงดีใจเกินไป โดยไม่เข้าใจเกมเงินเฟ้อ คุณจะติดกับดักเดิมๆตลอดชีวิต ความคิดที่อันตรายมากคือ เดี๋ยวค่าแรงขึ้น ชีวิตก็ดีเอง แต่วิธีคิดที่ถูกต้องกว่าคือ ต่อให้ค่าแรงขึ้นหรือไม่ขึ้น เกมที่แท้จริงคือเราจะชนะเงินเฟ้อยังไง แล้วคนทำงานรายวันรายเดือนอย่างเราๆ ควรทำยังไงให้รอดจากวงจรนี้ 1. เลิกวัดความมั่นคงจากตัวเลขเงินเดือนอย่างเดียว แต่ให้เริ่มมองกำลังซื้อจริง ถามตัวเองง่าย ๆ ว่า วันนี้เงินเดือนคุณซื้ออะไรได้มากกว่าปีก่อนจริงๆไหม หรือแค่ตัวเลขดูเยอะขึ้น แต่ใช้ชีวิตยากกว่าเดิม ซื้อของได้น้อยลง และของคุณภาพแย่ลง 2. เข้าใจว่าค่าแรงเท่ากับราคาของเวลาและทักษะของคุณ ถ้าทักษะคุณเหมือนเดิม คุณก็รอแต่รัฐหรือนายจ้างมาช่วยขึ้นตัวเลขให้ แต่ถ้าคุณ upskill เพิ่มความเชี่ยวชาญ ขยับจากแรงงานทั่วไป ไปเป็นคนมีทักษะเฉพาะ คุณจะเริ่มมีอำนาจต่อรอง เลือกงานได้ ต่อรองนายได้ได้ หรือกระโดดออกมารับจ้างเองหรือทำธุรกิจเองได้ในอนาคต 3. อย่าเอาเวลาชีวิตทั้งหมดไปแลกเป็นค่าแรงอย่างเดียว ต่อให้ค่าแรงขึ้นทุก 2-3 ปี คุณก็ยังวิ่งแพ้เงินเฟ้ออยู่ดี ถ้าคุณไม่มีสินทรัพย์ที่โตไปพร้อมกับราคาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ที่คุณเริ่มเอง อสังหา ทองคำ หรือสินทรัพย์ใหม่ ๆ อย่างบิทคอย คุณก็จะอยู่ในเกมที่รัฐและระบบเป็นคนเซตกติกา แล้วคุณเป็นแค่ผู้เล่นจำเป็นที่ต้องตามให้ทัน สรุปสั้น ๆ ให้จำขึ้นใจ ดีใจกับการขึ้นค่าแรงได้ แต่ห้ามฝากอนาคตทั้งหมดไว้กับมัน เพราะตราบใดที่คุณยังไม่รู้วิธี เอาเงินไปแปลงเป็นสินทรัพย์ และยังไม่ยอมอัปเกรดทักษะของตัวเอง คุณจะเป็นคนกลุ่มแรก ๆ ที่โดนเงินเฟ้อและวงจร Wage Price Spiral ดูดมูลค่าชีวิตไปเรื่อย ๆ แบบไม่รู้ตัว